210 แรงม้าพี่น้อง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบสมบัติดั้มซิ่งพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเนาะครับ มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง พ่อใหญ่สมบัติดั้มซิ่งเป็นผู้เว้าผู้จาสู่พี่สู่น้องได้ฟังได้รับชมกันครับมื้อนี้ อยู่กับทีมงานเจ๊เขียวครับ PC 200 รุ่น 3 นะครับ โคมัตสุนะครับ เป็นรุ่นคุณปู่ครับ คอนโทรลชกมวยพี่น้อง เมกาซีรีส์ 500 นะครับ 210 แรงม้าพี่น้อง JO7E ครับ เสี่ยผู้ดินทางอำเภอเสลภูมินะครับ ออก้าดั้มซิ่งนะครับ โอ้ แต่แม่นเพิ่นจัดหนักจัดเต็มพี่น้อง จัดงามครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องเทกันพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นว่า 700 เที่ยวเนาะครับมื้อนี้ ถมสาว่าซั่นนะครับ ผมก็บ่ทันได้ไปเบิ่งอยู่ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอยู่ครับ สาน้อยสาใหญ่ส่ำใด แต่ว่าเพิ่นว่า 700 เที่ยวนี้ จักสิเต็มบ่เต็มว่าซั่น อ่ะ พี่น้องไป โอ้ งามคัก เดี๋ยวมาไปเบิ่งหม่องเทกันพี่น้อง นี่จานอดกลับมาแล้ว ไป ตามไปเลยพี่น้องเฮา เอา เอาดำรถไป <laughs> ถอยลงไปเลิกโพดตัวนั้น เออ เอา ขึ้นไหวบ่เนาะบาดนี้ อ่ะ ถอยลงไปเลิกนะครับ ดินยุบลงไปตกเป็นบักนะครับ ไหวบ่บุ เอา ว่าจังไดรถไถ ลาก <laughs> ลากซอย ลากซอย เป็น L4708 พี่น้อง คูโบต้านะครับ ที่เป็นผู้เกียรติล้มกองดินอยู่นี่นะครับ มีช็อตเด็ดให้เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย มา โอ้ โซ่ยาวแท้ โซ่ โอ้ โซ่ขึ้นหน่อย โอ้ย บ่ได้ โซ่ขาดเลยครับ <laughs> โซ่ขาด โซ่ขาด ใส่สองทบเอา ค่อยสิบ่ขาด นี่ล่ะพี่น้อง สา โอ้ บ่น้อยครับ เบิ่งแหน่ พุ่นล่ะครับ ฮอดฝั่งทางพุ่นพี่น้อง อย่างขี้ร้ายกะ 700-800 คือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย หลายอยู่ครับ เอา 120 ครับ แคนเตอร์ เดี๋ยวลองเบิ่ง ฝาแขกกันนะขึ้นบ่ เอาโอเคครับเรียบร้อย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เจ้าเจ้าเจ้า โอ้700-800บ่อยู่แล้วครับ สำหรับหม่องเทของเพิ่นนี่120ครับ กระบะ3 เมตรนะครับนี่ เอา เย็ดเต้าหอครับ195แรงมาพี่รอกกี้ โอ้ เลยพี่น้อง สุดยอดเลย <laughs> เอา ลงบินนะครับ บ่มีผู้แจก ตั๋วนะครับ ใส่เขียนลงกระดาษเอาพี่น้อง <laughs> โอเคนะครับ ไปแล้ว มาฮอดกันได้ช็อตเด็ดเลยพี่น้อง ปลาแขกจัดให้เลย อีเต่าเหาะ คูโบต้าครับ โอ้ จวดขนาดได้พี่น้อง โอ้ นะ โชเฟอร์เกิดว่าซั่นนะ วันนี้ผมจัดให้ครับ เอา L 4708 พี่น้อง เอารถดำกลับมา จัดไป สมอเงินครับ สมอหน้ายักษ์พี่น้อง 175 แรงม้าครับ เหรียญบินนะครับ ลงบินพี่น้อง ลงบิน เข้าท่า เข้าท่า เอา 4708 ครับ SP เป็นคูโบต้าเนาะครับ ดินเหนียวอยากเกรดยากจักหน่อยล่ะพี่น้อง ดินเหนียวนี่แฮงยำแฮงแก่นครับ บ่คือดินทรายเด้พี่น้อง ผู้บ่ได้ขับได้เกรดนี่บ่ฮู้จักเนาะครับ นี่ คันน้อยๆ นี่แฮงแล้วเลยล่ะพี่น้อง ดินเหนียวนี่เกรดยากครับ รถยำตัวใดแฮงแก่นแฮงแน่นครับ สำหรับดินเหนียว ดินทามเฮานี่ อยากกินยากจักหน่อยครับ โชเฟอร์รถไถ เอา มาแล้วครับ KM นะครับ เสี่ยก๊อฟ นี่ โอ้ เออ 145 แรงม้าพี่น้อง จัดโบเข้าไปนี่สุดยอดเลยครับ KM เจ้า เจ้า ส่ำนี้ก็น่าลุ้นอยู่พี่น้อง นี่สมบัติ ดั้มซิ่งได้ส่ำนี้ก็เอาดอก <laughs> สุดยอดนะครับ 145 บ่ธรรมดาครับ สวมได้เจ้าเทอร์โบเข้าไป อ่ะ เสี่ยออดครับ เอาเลย เอ้ย เออ <laughs> ติดกระบะ อ่ะ ติดกระบะเนาะครับ ไปเลย ไปเลย อ่ะ ลงทะเบียน ลงบินซะก่อนนะครับ ต้องลงเองครับ ลืมบ่ได้ครับ คันลืมนี่บ่ได้ซ้ำหมู่เด้พี่น้อง อย่าลืมเด้อ จานออดเลย เอา 210 แรงม้าครับ เสี่ยผู้ดินนะครับ เอาอยู่ เอาเลย เอาเลย <laughs> รูปหล่อบักคักพี่น้องเอ้ย เคซี่บัสไทยแลนด์ เดี๋ยวคลิปนี้ลากันส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ